ก็ผลิตภัณฑ์ของ SmartHeart อะค่ะน้องชอบกินนะคะแล้วก็กินแล้วขนสวยค่ะขับถ่ายเป็นก้อนนะคะน้องก็เลยแบบใช้ประจำอยู่แล้วอะค่ะสูตรไก่และตับค่ะของสุนัขโตค่ะก็แข็งแรงค่ะไม่ค่อยมีโรคเท่าไหร่ค่ะ
คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่หาซื้อง่ายอะค่ะ ตอนนี้ก็น้องก็ยังเด็กๆอยู่อะค่ะ เป็นอาหารเม็ดลูกสุนัข สีชมพูอะค่ะ แล้วก็อาหารซองด้วย คือกินแล้วระบบขับถ่ายดีผิวขนสวยอะค่ะ ไม่ค่อยร่วงค่ะ
อ๋อถ้าหลักๆก็คือหาซื้อง่ายแล้วก็เรื่องของราคาค่ะน้องกินมาตั้งแต่เกิดแล้วด้วยค่ะถ้าอาหารเม็ดก็คือชิวาว่ากินตั้งแต่สูตรแม่และเด็กเลยค่ะแล้วก็ตอนเกิดมาก็สูตรลูกหมาค่ะสูตร2แต่ตอนนี้ก็เป็นสูตรอาหารหมาเล็กอยู่ค่ะแล้วก็ปกติก็จะกินอาหารเปียกด้วยค่ะ ก็โอเคดีค่ะแล้วก็อึไม่เหม็นที่สำคัญเลยค่ะอึไม่เหม็นปกติกินยี่ห้ออื่นน้องจะอึเหม็นแล้วก็ ปกติบางทีเปลี่ยนอาหารก็จะมีท้องเสียแต่อันนี้ไม่มีเลยค่ะ
ครับผมก็รู้สึกว่าอาหารตัวนี้เมื่อลองให้น้องใช้แล้วอะรู้สึกว่ามีการต้องการจะทานมากขึ้นอะนะครับผมแล้วก็ทานง่ายแล้วก็รู้สึกว่าทานแล้วขับถ่ายดีผิวดีครับผม ปกติก็ให้ทานตัวเนื้อและนมครับผมซึ่งเป็นสูตรของลูกสุนัขครับผมก็ รู้สึกว่าเนี่ยแหละครับสุขภาพดีผิวดีนะครับผมขนดีครับผมแล้วก็ขับถ่ายดีครับผม
ก็มีหลายรสชาติน่ะค่ะแล้วน้องกินง่ายค่ะทำให้น้องขับถ่ายดีอะค่ะเพราะว่ามันมีทั้งรสผักรสอะไรอะค่ะ เป็นสูตรนี้เลยค่ะตัวนี้เนื้อวัวและนมค่ะเพราะน้องยังเล็กอยู่อายุเพิ่งยังไม่ถึง6เดือนน่ะค่ะ แข็งแรงดีค่ะร่าเริงเพราะว่าสารอาหารมันครบ
ก็เห็นตามโฆษณาน่ะค่ะก็ว่าเออมันโอเคค่ะ แล้วหมาเขาก็ชอบค่ะอย่างน้องๆเขาก็ชอบ ก็จะเป็นไอ้ SmartHeart Gold เป็น Fit and Firm ค่ะก็โอเคนะคะเขาก็กินดีระบบขับถ่ายก็ดีค่ะ อึก็เป็นก้อนดีค่ะ ขนก็ดีค่ะ <chuckles> ขนก็จะนุ่มฟูดีค่ะ
เดินผ่านมาที่งานนะครับ แล้วเห็นว่าของ Love Care เนี่ยมีเป็นสูตรเหมือนกับบำรุงขนนะครับ แล้วก็ พอเห็นแล้วก็ราคาน่าสนใจด้วย แล้วก็ดูแพ็กเกจอะไรสินค้าดูดีครับ ก็เลยลองเหมือนตัดสินใจซื้อที่จะให้หมาที่บ้านลองดูอะไรอย่างเงี้ยครับ สูตรที่เลือกใช้ก็จะเป็นเหมือนกับ Skin and Coat อะครับ Improvement สำหรับลูกสุนัขพันธุ์เล็กอะครับ ที่สนใจตัดสินใจเพราะว่าเห็นว่าเป็นสูตรของแบบบำรุงขนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเลือกซื้อครับ
ประการแรกนะใช้ยี่ห้ออื่นแล้วหมามันไม่ค่อยกิน แต่เลิฟแคร์นี่มันจะมีกลิ่นหอมหน่อยหนึ่งประการสองคือไอ้ตัวนี้มันรักษาขนดีขนยาวเหนียวแน่น ลูกหมาแต่เล็ก เดือนหนึ่งเริ่มกินได้ผมจะใช้ power pack พอเลยจากนี้ปั๊บ power pack นี่มันทำให้แข้งขาใหญ่ไงพอ5 เดือนปั๊บเราก็ใช้เลิฟแคร์เพราะเลิฟแคร์นี่มันจะทำให้ขนสวย ขนเงาฟูเหนียวแน่น